กลุ่มโจรสลัดอิเดโอะที่เดินเรือไปเจอการต่อสู้ระหว่างเผ่าแขนยาวกับเผ่าขายาวที่มีมานานนับพันปีโดยบังเอิญและพวกเขาทำอย่างไรกับการต่อสู้นั้นเดี๋ยววันนี้ One Piece Story จะเล่าให้ฟังครับ กองเรือใหญ่หมวกฟางกองเรือลำดับที่สี่มีสมาชิกทั้งหมดสี่คนคืออิเดโอะ บูกิลลี่ อับดุลลา และเจ็ทและสมาชิกทุกคนไม่เคยถูกตั้งค่าหัวมาก่อนเลยแม้แต่คนเดียวเรามาลองดูข้อมูลคร่าวๆของทั้งสี่คนกัน อับดุลลาและเจ็ทเป็นอดีตนักล่าค่าหัวที่มีชื่อเสียงจากคดีระเบิดองค์กรรัฐบาลส่วนรายละเอียดคดีก็ยังไม่เคยถูกพูดถึงเช่นเคยครับ บลูกิลลี่เผ่าขายาวเป็นผู้ใช้วิชาศิลปะการต่อสู้แบบเจาคุนโดที่จะเคลื่อนไหวขายาวๆของเขาแบบรวดเร็วทำให้คู่ต่อสู้มองไม่ออกว่าจะโจมตีมาจากทางไหน อิเดโอะเผ่าแขนยาว นักมวยระดับ Triple X เขาเคยเป็นแชมเปี้ยนในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้เซ็นทรัลโลกใหม่ถึงสองสมัย อิเดโอะมีฉายาว่าปืนใหญ่ทำลายล้าง เนื่องจากหมัดที่เขาต่อยออกไป รุนแรงจนทำให้เกิดการระเบิด ส่วนหัวไหล่ที่ยืดขึ้นมานั้น คือแขนที่เขาหดเอาไว้ เพราะเผ่าแขนยาวจะมีแขนทั้งหมดสามท่อน ซึ่งจะยาวกว่าแขนมนุษย์ธรรมดา อิเดโอะคงจะพับข้อต่อแขนเอาไว้ให้อยู่ตรงไหล่แบบในภาพครับ ทั้งสี่คนได้มาเจอกันเพราะเข้าร่วมการแข่งขัน ชิงผลเมละเมละในคอริดาโคลอสเซียมที่เดโรซาและทุกคนก็พบชะตากรรมเดียวกัน นั่นก็คือแพ้จากการต่อสู้และถูกทำให้กลายเป็นของเล่นโดยชูก้า แต่ทุกคนก็กลับร่างมาเป็นปกติได้เพราะก็อดอุซปสามารถจัดการชูก้าให้หมดสติได้ไทม์ไลน์ก็จะคล้ายๆกับสมาชิกกองเรือใหญ่หมวกฟางคนอื่นๆที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ทั้งสามคลิปใครยังไม่ได้รับชมก็กดได้ที่มุมขวาบนเลยครับทั้งสี่คนอยากที่จะตอบแทนบุญคุณคนที่ช่วยพวกเขาเอาไว้จากการถูกทำให้กลายเป็นของเล่นจึงได้ไปต่อสู้กับพวกลูกกระจอกและผู้บริหารของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่รวมถึงพวกนักสู้ในโคลอสเซียมที่เคยเป็นของเล่นแล้วกลับร่างมาเป็นคนได้เหมือนกันแต่กลับไม่สำนึกบุญคุณและมุ่งเข้ามาเพื่อจะจัดการกับลูฟี่หนึ่งเผ่าแขนยาวหนึ่งเผ่าขายาวและสองอดีตนักล่าค่าหัวรวมตัวกันเป็นพันธมิตรนักสู้ยิม Triple X ก่อนจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มในภายหลังเป็นกลุ่มโจรสลัดอิเดโอะที่มีกัปตันของกลุ่มคืออิเดโอะส่วนสาเหตุที่ให้อิเดโอะเป็นกัปตันนั้นก็ยังไม่ได้มีบอกเอาไว้ครับแต่พวกเขาทั้งสี่คนก็คงจะคุยแล้วตกลงกันเองแหละครับเพราะอิเดโอะอายุ ยี่สิบสอง ปี บูกิลลี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนอับดุลลากับเจตยังไม่ทราบอายุครับซึ่งอายุไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับในการจะตั้งกัปตันของเรือเพราะลูฟี่เองก็อายุ สิบเก้า ปีเด็กกว่าโซโล สอง ปียังเป็นเพื่อนกันได้เลยแถมรู้ใจกันอย่างดีอีกต่างหากโดยปกติถ้ากัปตันเรือลำอื่นไปเปิดศึกกับศัตรูมือขวาหรือคู่หูของเขาก็มักจะห้ามปรามเพราะไม่อยากให้ทำอะไรผลีผลามแต่ในกรณีของกลุ่มหมวกฟางถ้าลูฟี่เปิดเมื่อไหร่พี่โซโลแกตามทุกดอกครับแทบจะไม่ห้ามกันเลยก็สมควรแล้วล่ะครับที่ทั้งคู่จะมาอยู่เรือลำเดียวกันแม้ความโดดเด่นของอิเดโอะจะมีไม่มากเท่าไหร่แต่ก็มีฉากที่เขาได้แสดงถึงความเป็นนักสู้ของเขาออกมาอิเดโอะที่โดนเดลลินเจอร์เล่นงานจนอยู่ในสภาพที่ต่อสู้แทบไม่ไหวแล้วเนื่องจากโดนเดลลินเจอร์ลูกครึ่งคนครึ่งปลานักสู้ใช้เข่าทิ่มทะลุท้องไปแต่อิเดโอะก็ไม่ยอมล้มและใช้แขนยาวๆของเขาจับเดลลินเจอร์ไว้เพื่อถ่วงเวลาทำให้เดลลินเจอร์ขึ้นไปช่วยกาดิอุสที่ต้องรับมือกับคาเวนดิชและบาโธโลเมโอ ในชั้นถัดไปของที่ราบสูงได้ช้าลงและมันสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเดลินเจอร์ขึ้นมาตรงชั้นที่กาดิอุสอยู่ไวกว่านี้ก็คงจะช่วยแบ่งเบาภาระคู่ต่อสู้จากกาดิอุสได้ซึ่งในตอนนั้นคาเวนดิชยังไม่ได้หลับแล้วละเมอจนกลายเป็นฮาคุบะอีกหนึ่งบุคลิกของคาเวนดิชที่มีความว่องไวจนแทบมองไม่ทันทำให้รับมือยากมากแต่พออิเดโอะยอมโดนอัดจนน่วมและถูกกัดคอจนหมดสติไปเพื่อซื้อเวลาของเดลินเจอร์ทำให้ในจังหวะที่เดลินเจอร์ขึ้นมาที่ชั้นของกาดิอุสในจังหวะนั้นเขาก็เจอกับฮาคุบะที่เข้าจู่โจมและจัดการเดลินเจอร์ในการฟันเพียงครั้งเดียวไปซึ่งในก่อนหน้านี้เดลินเจอร์สามารถจัดการสุไลมานบูกิลลี่และอิเดโอะได้ก็ถือว่าผู้บริหารของดองกีโฮเต้แฟมิลี่คนนี้เก่งพอตัวเหมือนกันแต่พอเจอกับฮาคุบะที่มีพลังเหนือกว่าก็ทำให้โดนจัดการในทีเดียวเลยประโยคที่อิเดโอะบอกเดลินเจอร์ที่อายุ สิบหก ปีไว้ก่อนที่เขาจะโดนน็อกนั้นคือประโยคที่แสดงถึงความคิดและอุดมการณ์ของนักสู้เผ่าแขนยาวคนนี้ได้เป็นอย่างดีอิเดโอะพูดเอาไว้ว่าพวกเราต้องช่วยกันในโลกใบนี้น่ะไม่มีชัยชนะของคนคนเดียวอยู่หรอกไอ้หนูอิเดโอะหมายถึงว่าในขณะที่ตัวเขาเองยังคงยืนไหวเขาจะยอมทุ่มสุดแรงสู้สุดใจแม้จะบาดเจ็บขนาดไหนเพื่อที่จะถ่วงเวลาเดลินเจอร์ให้ได้เพิ่มอีกสักนิดก็ยังดีเพื่อเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสให้ลูฟี่ไปจัดการกับโดฟามิงโกได้โดยไร้ผู้บริหารของ Family คนอื่นไปเกะกะและก็เป็นผลดีที่ทำให้เดลินเจอร์โดนฮาคุบะเล่นงานอย่างที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้ครับหลังจากปาร์ตี้ฉลองของกลุ่มหมวกฟางและกองเรือใหญ่หมวกฟางจบลงอิเดโอะและสมาชิกกลุ่มอีกสามคนออกเดินทางด้วยเรือที่ออลัมบัสให้มาแล้วก็ไปพบกับการต่อสู้ของเรือสองลำเข้าโดยบังเอิญพวกเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเห็นทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันก็เลยเข้าไปจัดการซะทั้งคู่และจากนั้นก็ได้ถามไถ่ทั้งสองฝ่ายว่าต่อสู้กันไปทำไมและพวกเขาก็ได้รู้ว่านี่เป็นการต่อสู้กันของเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวซึ่งมีมานานนับพันปีแล้วและต่อจากนั้นทุกคนก็แวะไปทอดสมอเรือที่เกาะร้างและนำชิ้นส่วนของเรือที่ยังไม่พังมาต่อเรือลำใหม่ขึ้นมาพอต่อเรือลำใหม่เสร็จกลุ่มของอิเดโอะก็แล่นเรือออกไปโดยทิ้งพวกเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวไว้โดยพวกอิเดโอะไม่สนใจว่าพวกนี้จะดีกันหรือจะทะเลาะกันเหมือนเดิมและชีวิตในการเป็นโจรสลัดของกลุ่มโจรสลัดอิเดโอะก็ได้เริ่มต้นขึ้นสามารถอ่านเรื่องราวนี้ได้ในหน้าปกมังงะตอนที่ แปดร้อยแปดสิบสอง ถึงตอนที่ แปดร้อยแปดสิบแปด ครับเรื่องราวของอิเดโอะถ้าดูเผินๆแล้วก็คงจะไม่มีอะไรแค่เจอกลุ่มคนทะเลาะกันแล้วก็ได้เรือใหม่แต่ถ้าเรามาลองดูในรายละเอียดผ่านลายเส้นที่อาจารย์โอดะได้วาดเอาไว้เราจะเห็นว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นครับซึ่งนี่ก็เป็นการคาดเดาของผมเองนะครับยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงหลังจากที่ได้ทอดสมอเรือที่เกาะร้างเราจะเห็นว่านอกจากตัวหัวหน้าหรือกัปตันของกลุ่มโจรสลัดฝั่งเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวที่ถูกจับมัดไว้สมาชิกคนอื่นๆของทั้งสองกลุ่มก็ช่วยกันซ่อมเรือช่วยกันขนไม้หรือวัสดุที่ใช้ในการซ่อมเรือแต่เราจะเห็นว่ามีช่องคำพูดที่ไม่มีคำพูดเล็กๆที่แสดงถึงอารมณ์โมโหและเถียงกันตลอดเวลาของคนจากทั้งสองกลุ่มแม้ว่ามือจะช่วยกันทำงานซ่อมเรือก็ตามอย่างเช่นการขนไม้ตรงนี้นะครับด้านหนึ่งของไม้เป็นเผ่าแขนยาวช่วยยกและอีกด้านหนึ่งของไม้ก็เป็นเผ่าขายาวช่วยยกแต่ก็มีการถกเถียงกันอยู่แต่ที่ต้องทำก็เพราะว่าโดนพวกอิเดโอะที่แข็งแกร่งกว่าสั่งการมานั่นเองครับเรือลำใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นก็เป็นการนำชิ้นส่วนและวิทยาการจากทั้งเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวมาใช้ในการสร้างสังเกตได้จากที่ตัวเรือตอนที่สร้างเสร็จแล้วตามภาพเลยครับเกาะที่เผ่าแขนยาวกับเผ่าขายาว ถูกปล่อยซึมเอาไว้ก็เป็นเกาะร้างที่น่าจะอุดมสมบูรณ์มีอาหารจากธรรมชาติตามป่าตามเขาหรือหาอาหารจากในทะเลก็ได้เพราะถ้าไม่ได้มีมนุษย์มาอาศัยอยู่นานหรือไม่เคยมีเลยธรรมชาติก็มักจะเติบโตได้ตามที่มันควรจะเป็นครับและสมาชิกของทั้งเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเผ่าสองเผ่าถูกทิ้งไว้บนเกาะร้างที่ไม่มีเรือให้ใช้เดินทางออกจากเกาะทำให้ทางเลือกในการดำรงชีวิตอยู่ของพวกเขาก็มีให้เลือกไม่มากนักระหว่างจะสู้กันจนบาดเจ็บล้มตายไปข้างเพราะเป็นการต่อสู้ที่มีมานานนับพันปีซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสู้กันไปเพราะอะไรอาจจะเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นในยุคสมัยเมื่อกว่าพันปีก่อนหรือทั้งสองฝ่ายเลือกที่จะสงบศึกและใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอดหาอาหารในป่าในทะเลกินแล้วรอขอความช่วยเหลือจากเรือที่แล่นผ่านไปผ่านมาและค่อยโดยสารเรือเหล่านั้นกลับบ้านเกิดแต่ถ้าในระหว่างนั้นมันไม่มีเรือแล่นผ่านมาเลยแล้วอยู่กันไปอยู่กันมาผมว่าทั้งคู่ก็อาจจะคุยกันแล้วถูกคอกันจนเลิกทะเลาะกันก็ได้นะครับบางทีก็อาจจะเกิดความรักระหว่างคนจากเผ่าแขนยาวและคนจากเผ่าขายาวจนทำให้มีลูกเป็นมนุษย์แขนขายาวและจากเกาะร้างก็กลายเป็นเกาะของเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวไปมีวัฒนธรรมและอารยธรรมต่างๆเกิดขึ้นก็ถ้ามันเป็นแบบที่ผมว่ามานะครับจากมังงะตอนที่ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เล่มที่ แปดสิบสี่ บนเกาะโฮเค้กของบิ๊กมัมในห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือที่มีแต่สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดจากทั่วโลกถูกใส่ไว้ในหนังสือซึ่งเกิดจากผลปีศาจสายพารามิเซียผลบุคุบุคุพลังพิเศษของมงดอลูกชายคนที่ สิบเก้า ของบิ๊กมัมก็ถ้านับลูกสาวด้วยก็เป็นลูกคนที่ สามสิบ ครับและหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ถูกจับใส่ไว้ในหนังสือก็มีมนุษย์แขนขายาวที่เป็นลูกผสมระหว่างเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวถูกจับใส่เอาไว้ด้วยและบิ๊กมัมชอบสะสมเพื่อที่จะได้สร้างประเทศที่มีทุกเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันแต่ก็ไม่มีเผ่าคนยักษ์เพราะบิ๊กมัมได้สร้างเรื่องเอาไว้เมื่อสมัยเด็กๆจนโดนเผ่าคนยักษ์แบนนั่นเองครับซึ่งความบังเอิญที่เกิดจากการกระทำของกลุ่มโจรสลัดอิเดโอะสมาชิกกองเรือใหญ่หมวกฟางอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาโลกใบนี้ไปสู่รุ่งอรุณใหม่แบบที่กลุ่มหมวกฟางจะเป็นคนนำพามาด้วยก็ได้นะครับแม้จะยังไม่รู้ว่ารุ่งอรุณใหม่ของโลกในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรแต่การที่สามารถยุติการทะเลาะกันของเผ่าแขนยาวและเผ่าขายาวที่มีมานับพันปีได้ก็ถ้าเรื่องมันเป็นไปแบบที่ผมคาดเดาและได้เล่ามานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่าการทะเลาะกันเพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับสำหรับการคาดเดานี้ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยหรือมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบครับ
ถ้าใครถูกใจวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ ที่ชื่นชอบวันพีซได้รับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ